สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีกับทุกคนทุกท่าน มาฟังเรื่องราวกันแล้วนะครับ เรื่องนี้ ชื่อเรื่องว่า วิญญาณหลอนวังอีเสน เรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมื่อนานมาแล้วนะครับ เรื่องราวที่เล่ากันมาแต่เล็กสมัยยุคโบราณนานนมเนาะ ก็เริ่มต้นจากว่าที่วังอีเสนคลองน้ำตกนั้น เป็นวังที่ลึกและก็น้ำวน อยู่ใต้แต่น้ำตก และถึงก็มี คนแต่เวลาจะไปปักป้อนคนแต่เล็กก็ไปปักป้อนอาบน้ำเล่นน้ำมาแต่นั้นเลยครับนะ แล้วก็ถึงก็สาวเซนไปเล่นน้ำก็ ลงไปในน้ำวนนั่นเลยก็หายลงไปนะครับนะจมหายเสียชีวิตในวังน้ำวนนั่นเลย ถึงก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีเรื่องแปลกๆให้เห็น ได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยด้วยช่วยด้วย ได้ยินเสียงโหยหวนครวญคราง จนผู้คนแถวนั้นมักจะกลัวนะครับ กลัววิญญาณของอีเซน วิญญาณของสาวเซน แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเคยเห็นว่าวิญญาณสาวเซนจะแสดงอภินิหารประเภทไหนแบบไหนนะครับ จนว่า ประสงค์กับประสิทธิ์นะครับนะสองเพื่อนสองโกหูโกว่า ออกเดินป่าห้าซองกบ สองคนนี้ชอบนะครับนะชอบเดินซองกบโลกกบและเรียกไงว่าโลกกบตามภาษาบ้านเราก็ว่าโลกกบไส้กรอง ที่เขาเรียกว่ากบทูด กบทูดเนี่ยเป็นกบที่อาศัยอยู่ ตามไส้ห้วยไส้ลำธารไส้คลอง เขาเรียกว่าคลองควนนะครับนะคลองเขา ในตรงหน้าตามบ้านนี่ไม่มี มีอยู่ตามที่ คลองลำธารไส้เขาไส้ควนเป็นน้ำใสสะอาดจะมีน้ำหาดน้ำน้ำไหลสามารถแต่ว่าการขยายพันธุ์โดยการแต่ว่าตีคลัก ทำคลัก คุยกองทรายขึ้นมาแล้วก็คลักในแล้วมีตัวผู้ตัวเมียก็ไปผสมพันธุ์ ยอดไข่ยอดเจือแล้วก็ต้มไว้พอน้ำลักมากอะไข่ที่ผสมพันธุ์นั่นแหละก็ลงลอยไปไม่รู้ว่าไปเกิดไปออกเป็นตัวมันติดตรงไหนแล้วนะครับนะ คือนั่นคือการขยายพันธุ์ของกบตูด ซึ่งเรื่องราวแต่จีลาวนี้ก็คือว่า ประสงค์กับประสิทธิ์เป็นลูกกบ และก็มีสิ่งแปลกๆแสดงอภินิหารในยิน ประสิทธิ์คืนนี้เราจะไปส่องกบที่ไหนวะ ก็ไปที่น้ำตกไง คืนนี้เราไปส่องที่น้ำตกกับประสงค์ อืม แต่กูว่ามันกลางคืนไม่เหมาะนะที่ไปส่องกบที่น้ำตกอ่ะเพราะล่ำลือกันมานานแล้วว่าวิญญาณสาวเสนนี่มันชอบแสดงอภินิหาร ทีนี้กูก็ค่อนข้างจะกลัวนายประสิทธิ์ มึงจะกลัวอะไรละประสงค์ก็ไปกันสองคนก็ช่วยกันดูแล ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ เวลาค่ำคืนน่ะไม่มีใครกล้าไปส่องแถวนั้นน่าจะมีกบเยอะอยู่แล้ว ตัวโตๆด้วย โดยเฉพาะขึ้นไปข้างบน เหนือน้ำตกไปจะมี หาดจะมีทรายจะมีน้ำไหลเชี่ยว จะมีรอยกบไปตีคลักตีเคลงทำที่ขยายพันธุ์ ว่ามันต้องตัวโตแน่ๆว่าไอ้ประสงค์ ไปก็ไปไหว้ประสิทธิ์ แต่ว่าเราต้องส่องใกล้ๆกันนะ <laughs> อย่าเดินห่างกันนะกูกลัว ตกลงในค่ำคืนนั้นทั้งสองก็เตรียมตัวเดินทางไปส่องกบที่วังอีเซน ที่คลองน้ำตก หลังจากจะเดินทางไปถึงทางข้าวังอีเซนก็ จัดการเดินว่าที่ลำธารอะไรก็ส่องไปโลกไปเดินขึ้นไปแล้วนะครับนะเดินไปส่องไป วังอีถึงไปที่วังอีเซนยังไกลเลยก็เลยโลกไปได้ตายดิ ก็เดินคนหนึ่งซองคนหนึ่งถือตุงใส่กบเดินตามหลังเพราะว่าซองไฟไปเห็นกบหนังข้างขาวอยู่ ปลาทรงมันคนโลคนแท่งแต่ปลาเสียดนั่นเดินตามหลังหิวตุงเพราะว่าปลาทรงซองไฟไปเห็นหนังข้างขาวอยู่ปลาเสียดก็เห็นกัน ปลาเสียดว่า โน่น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 หนังข้างขาวอยู่โน่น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 นั่งข้างขาวอยู่เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนปลาทรงก็เอามือไขว่หลังไปนึงตบทีนึงเออกูเห็นแล้วมึงอยู่เฉยๆเสร็จแล้วปลาทรงก็โยงโยงโยงเอาไปแทงกรวบอ่า พอไปแทงกรวบได้แล้วปนั้นก็ดึงจมูกมาแล้วถึงก็ปลดกบกับ ปลาซิดกับพึ่งตุงปลาทรงก็แย่งกบ ลงในตุง ปลาซิดก็รูดเสร็จก็เดินต่อไปลา แทงได้สามตัว โยโย่ก็เห็นมีคนเดินซ่องอยู่กันแต่ข้างหน้า แต่ว่าแปลกำซองแต่ข้างหน้าไม่เห็นควายเห็นแต่คนเดินก้าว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 อยู่ ประสิทธิ์ว่า ไอ้ประสงค์มึงเห็นไหมข้างหน้ามีคนเดินส่องกบหรือว่าทำอะไรไม่รู้ กูเห็นเดินขาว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 ไปข้างหน้ามึงอ่ะใกล้ๆเนาะ ประสงค์ก็ถามว่าไหนอะตรงไหนอะ กูยังมองไม่เห็นเลย ก็นู่นไงเดินขาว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 ไปแล้วที่โคนไม้เนาะดูสิ แต่กูมองไม่เห็นตะเกียงของเขาอ่ะไม่รู้เขามาทำอะไรไม่รู้มาส่องเบ็ดหรือว่ามาส่องกบหรือว่าส่องปลา เออช่างมันเถอะเราก็มาส่องเหมือนกัน ไม่สิก็มีคนส่องไปแล้วจะเอาที่ไหนนะมีคนส่องไปก่อนเรากบมันก็วิ่งลงน้ำหมดแล้วสิวะ งั้นก็เดินเร็วๆหน่อยดิจะได้ไปดูที่ว่าเป็นใครอ่า พระสงฆ์ว่าให้เดินเร็วๆกันเลยที่ เสร็จแล้วทั้งสองก็เดินขึ้นข้างลิงนะครับนะตอนที่สองกบมันเดินในน้ำเพราะว่าน้ำ สายตาลสายกลองโค้กลองขั้วน้ำมันจะไม่ลึก ทั้งสองก็เตรียมการมาแล้วเวลาสองกบ ต้นมาก็จะเดินลงในลำคลองเดินในลำธาร แต่พอเห็นคนเดินมาข้างหน้าพนันกับทั้งสองก็เดินขึ้นกลางตะลิงต้องการจะเดินไปให้ทันนะครับก็พอขึ้นกลางตะลิงก็เร่งเดินโอ้สองคนนี่รีบเดินคนข้างหน้าขาวๆนู้นก็เดินรีบไป เฮ้ ไอ้ประสิทธิ์ว่า รีบๆกันสิรีบเดินรีบเดินจะได้ทัน ประสงค์ก็เออนี่กูก็เร่งเต็มที่แล้วทำไมว่ามันไม่ทันสักที โอ้สองคนนี่รีบเดิน <laughs> คนขาวๆถัดหน้าก็ไปเร็ว โอ้ประสิทธิ์กับประสงค์เดินจ้าๆไอ้คนข้างหน้าก็เดินจ้าๆเขาเปิด ประสงค์กับประสิทธิ์สงสัย ประสงค์ก็กล่าวกันว่ากูน่าว่าจะโดนกันแล้วไอ้ประสิทธิ์โดนอะไรล่ะจะกลัวอะไรตามไปดูสิมันก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรมันแค่เดินนำหน้าเราเราต้องตามให้ทันให้จะได้รู้ว่ามันเป็นใครกันแน่ ประสิทธิ์กับประสงค์ก็รีบเดินปักเดี๋ยวจำเอาไปตามริมลำธารหวังใจให้ทันแต่เดินก้าวๆไปแต่ข้างหน้า พอว่าเดินขึ้นไป กบก็ไม่ส่งเลยนะครับนะปั๊มจะเดินตามไม่ทันกับตีรางก้าวๆวันนะ กับพอยิงไม่ทันเลยพอเดินไม่ทันเลยก็พูดออกเสียงดังก็ไปเลยว่า รอด้วยรอด้วยจะรีบไปไหน รอด้วยสิ เหนื่อยแล้วนะตามไม่ทันรีบไปไหน ตรงแรงกันมากก็พ่อพูดไปปานนั้นก็ ก้าวๆที่อยู่ฐานะก็หยุดยืนแน่งนะครับ โบนี้ก็แคบเดินไปท่านพ่อก้าวไปไกลประมาณเสียว่าได้ร่างก้าวๆวันหันลบมา โอ้หันลบมากระทำตาโต ปากกว้างลอเล่นทำมือก็ลอก็เหมือนกับพี่ล็อกเหมือนคนทำพี่ล็อกเด็กกัน ตามมาทำไมตามมาทำไม <laughs> ตามมาทำไมจะมาหาอะไรจะมาหาอะไร ตามมาทำไมตามมาทำไม <laughs> แรงออกมาก็หันหน้ามาเล่ทำหน้าตาบู ตาลุ่น ด้านนั้นทำตาบู ลวงโวผมยาวราซักราซ้ายและก็ดึงผมตัวเองลุดมาเป็นยุ่มเป็นยุ่มเป็นยุ่มพวกเองจะมาหาอะไรพวกเองจะมาหาอะไร เดี๋ยวก็ทำอาการ ในความรู้สึกว่าพี่โลกนี่นะ ลาทรงกับลาซิดพอเห็นปนันกันยืนห้องจังหั่งเลยนะครับ ปลาทรงก็พูดเสียงดังกูบอกแล้วไอ้ปลาติดนี่เจอของจริงกันแล้วนี่มึงบอกว่าไม่มีไม่มีกูบอกแล้วกูบอกแล้วว่าแถวนี้กลางคืนไม่มีใครมาดอกมันมีของแปลกๆให้เห็นมึงบอก กูว่าไม่มีนี่ไงนี่ไง ตั้งตรงกับเบียดเข้ากันกอดกันแหน่งเล่นไปข้างหน้าก็อย่างก้าวไม่ออกไอ้ต้อยลังก็ก้าวไม่ได้ ร่างขาวๆได้หันมาพูดคุยกับพระสงฆ์ประสิทธิ์ก็แสดงอาการอภินิหารกับผือลอยกันบนขวามังตำนาเย้ยนาเอียดคือ พี่นะก็โลกโลน กลัวไหมกลัวไหมนี่รู้จักไหมว่ากูคือใครนี่นี่นี่ดูให้ดีๆดูให้ดีๆแต่สุดท้ายกับเพลงกลายเป็นหญิงสาวกับเป็น สาวเซนที่นั่น เป็นสภาพของสาวเซนเหล็กกาดหันหลังหาย ตามมาตามมาอยากจะเอากบใหญ่ก็ตามมาตามมานี่กบตัวโตอยู่ข้างหน้านี่ สาวเซนในร่างผีนั่นกันเดินภาษานั่นก็วิ่งพล่วมลงในวังอีวิ่งพล่วมลงในวังอีเซนนั่นเลย วิ่งพล่วมมาในวังอีเซนก็ทำอาการตีมือพลึงพลังพลึงพลังเหมือนกับคนตกน้ำมัน และถึงก็เสียงดังกันว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจะจมแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยทีช่วยทีช่วยที ตั้งสองคนปลาทรงปลาซิดมองด้วยความตะลึงของหัน กระต่างควายผีเซนกระตีน้ำบุ้มบังบังกระจมหายลงไปในน้ำนั้น พอผีอีเซนจมลงในวังอีเซนหายลงไปแล้วตั้งสองคนก็หายทุ่ง หายตกตะลึง หายจากห่วงผวัง อันนาเขาห้ากันเลยก็ช่วยมือเลยก็วิ่งลับลังนะครับนะล่อมลุกคลุกคลานมาตามไส้ตานไส้คลองนั่นเลย วิ่งล่อมลุกคลุกคลานกบกบกระลุดเล่นบวกบวกจมวกก็ไม่รู้ตั้งตรงไหนได้แต่เกียงแกถือแกเกียนมาจับ ถือตะเกียงแกนมาจับพอได้ส่งก้อยตั้มตายทั้งบูก้อยกับปุ่มของเดโม เกตเดินวิ่งมันก็มันกระสะบัด วิ่งลงมาจนถึงว่านี่ไงแต่หนทางแต่เดินลงคลองเหล็กเดียวนี่ โอ้ยไม่ไหวเลยไม่กูเหนื่อยว่าไอ้ประสิทธิ์ เออกูก็เหนื่อยเหมือนกันว่าประสงค์เอานั่งพักตรงนี้ก่อน มันยังตามมาอีกไหม มันคงไม่ตามมาหรอกมันจมอยู่ในวังอีเสนแล้ว เฮ้ยกูก็ไม่นึกว่าจะเจอของจริงว่ะ เฮ้ยคราวหลังไม่เอาแล้วกลัว นี่มันมีอยู่จริงนี่ว่าผีไอเสนผีอีเสนเนี่ยผีสาวเสนนี่ที่เขาเรียกว่าวังอีเสนนี่ก็นี่สาวเสนนี้คนนี้แน่นอนเลยโอ๊ยทีหลังกูไม่มาแล้ว ก็กูบอกแล้วไงว่าอย่าเล่นอย่าเล่นอย่ามาอย่ามาโอ๊ย เอากันแค่นี้แล้ววะหายเหนื่อยก็กลับบ้านเลยว่าไม่เอาแล้ว นั่นแหละทางตรงปลาตรงปลาซิดกับโปอ่างให้เนื้อก็ยกขึ้นเก็บสัมภาระกับมุงลบนำนะครับ เราว่ายุคสมัยนั้นมันจะอยู่บ้านนะอยู่กระน้ำกระต๊อบตำสวนตำขั้วนั้น กับมุงหน้าเดินลบกระต๊อบบวกกับไปตามให้เอาลบเหลี่ยคอยมาเอาตะเจ้านะจังว่า พอลบไปถึงน้ำกัดตบกัดหลังหน้าหลังตาพลัดเหรียญเสื้อผ้ากัด นอนคลุ่มปุ๋งตื่นตอนเช้าหมดเลยครับนะ <laughs> ตกลงกับตื่นตอนเช้ากับ สองคนยกขึ้นมาปรึกษากันอีไปเอาหมวก ไปเอาจาบวกรับใหม่วะ แต่ปลาซิดก็ไปเอาลบเลยไม่ต้องทำไม่ยุลากลางวันไม่ลอกกลางวันเนี่ยมันคงจะไม่หลอกไม่หลอนหรอกต้องไปเอาคืนต้องไปเอากลับมาจาหมวก ถุงกบก็อยู่ที่โน่นนะ แต่ทั้งสองก็เดิน กลับไปลาวลุงเจ้านะครับนะไปถึงก็เดินตามไป ในสายลำธารลำคลองนั้นก็สภาพปกตินะครับตอนกลางวันก็ไม่มีอะไร เดินไปก็พบ จมูกตั้งอยู่ตุ้งกบตั้งอยู่ แต่พอได้จมูกกับตุ้งกบแล้วก็ป้าลบกบได้มาสามตัวตกลงย่างอยู่กับนะกบย่างอยู่ในตุ้งรูดนั่นเลย ป้าลบมาก็ถึงจัดการแกงส้มได้กินข้าวกับแกงส้มก็มันเลย หลังจากงานปลัดสงกบาสิทธิ์กับไม้เคยไปซองกบที่วังอีเซนอีกต่อไปเลย อย่างนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับนะ <laughs> ขอบคุณนะครับนะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะมารับฟังรับชมนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม